ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ย่านลำลูกกานะครับพอดี เดี๋ยวเรามาดูหน้างานตรงนี้มาดูเสี่ยโป้งนะครับ ถอยนะครับ ตัว ถอยเข้าโกดังลงของนะ ของพี่โป้งก็มีใส่ บังฝุ่นกันใหม่นะครับวันนั้นก็ช่วย เขาใส่อยู่ก็ของตัวนี้น่าจะเป็น 80 ยาว ประมาณเมตร10เมตร20เนี่ยครับ ความกว้างวันนั้นน่าจะ 80 ประมาณ 80 นะครับ แล้วก็ทำให้มันเลยไปด้านในนิดนึงนะ แล้วก็ยื่นออกมาข้างประมาณนี้ นี่ แต่ว่า ใช้ตัวบางตัวไม่เงานะ เสียดายแค่ไม่เงานะ แล้วก็ ความบางนะ ก็เลยใช้ดาวช่วยนะครับ ใช้ดาวช่วยไม่ให้มัน ปลิวไหวสะบัดนะครับ ภาพก็จะประมาณนี้ ของเราก็จอดรออยู่นู่นเลยตรงทางโค้งไม่ให้มันเกะกะ เดี๋ยวพี่โป้งก็จะเข้าตรงนี้นะ ขวามือตรงหัวรถพี่โป้งอ่ะ ตรงนี้ถ้าวันไหนมีรถจอดเยอะก็จะเกะกะตรงนี้นะ เราเคยถ่ายไปแล้วหลายคลิปอยู่ แต่จะถ่ายรถเรานะ ให้ลูกถ่ายให้นะ แต่ว่าส่วนของพี่โป้งเรายังไม่เคยถ่ายเลย เดี๋ยววันนี้รอชม สเต็ปการถอยของพี่โป้งก็แล้วกันนะ พี่โป้งเนี่ยอย่างถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆเดิมทีก็คือผมเอามา ที่บริษัทเก่าโน่นผมเอามา หัดให้เขาขับแม่ลูกนะครับ เป็น UD เครื่อง 320 นะครับ แล้วก็ เขาขับอยู่ประมาณ ปีหนึ่งนะครับ แล้วก็พอผม มาอยู่ที่นี่นะพี่โป้งก็ออก มาขับด้วยกับที่นี่ก็ประสบการณ์เทรลเลอร์ มีขับ isusz 320 แล้วก็ฮิโน่320 แล้วก็ตัวนี้เจ้า 360 นะครับรวมๆก็ประมาณ 1 ปีนะครับ กับประสบการณ์เทรลเลอร์คันนี้เรามาดูลีลา นี่นะครับเข้าตรงนี้นะแล้วติดรถตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ด้านฝั่งนี้ไม่มีรถก็น่าจะง่ายหน่อยครับ ก็จะกวาดหัวไปทางนี้นะ กวาดหัวเดินหน้าไปทางนี้นะครับ แล้วก็เริ่มเลี้ยงกวาดแทงขวาเข้าไปนะครับ เข้าไปในประตูนี้รอประมาณ 8:30 นะครับ รอเขาเปิดประตูนะ วันนี้โชคดีนะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีรถ ปกติถ้ามีรถจอดสองสามคันนี่ก็ ค่อนข้างยาก เทคนิคนะครับ ง่ายๆนะครับ การมัดใจลูกค้านะครับ สเต็ปที่ผมใช้อยู่หรือทีมผมใช้อยู่นะครับ ก็คือว่าจะกีดขวาง จะลำบากจะมองเหมือนถอยไม่ได้ยังไงก็ตามนะครับ เราถอยไปก่อนนะครับ เราถอยไปก่อนนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ ถอยไปก่อน แต่ถ้ามันจะติดอะไร เดี๋ยวเขาจะเอาออกให้เองนะครับ เดี๋ยวเขาจะเห็นเองนะฮะว่ามันติดขัดหรือติดรถคันไหนนะครับ แค่เขาถามว่าถอยได้ไหมนี่เราก็บอกว่าถอยได้แล้วก็ลองดูเลยครับ ในบางครั้งมันอาจจะถอยไม่ได้ก็ตามนะฮะ แต่ว่ามันลูกค้าอาจยังไม่เห็นภาพนะ เราถอยไปเลย อันนี้คือ step ที่ผมใช้อยู่นะครับ step มัดใจลูกค้านะ ก็คือลูกค้าถามว่าได้ไหมคือได้หมดนะครับ ถอยได้หมด ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว ก็เปิดประตูแล้วก็พี่โป้งก็ถอยหน่อยนะครับ ถอยเพื่อที่จะโยกหัวหลบ รถเก๋งนะ เพราะว่าจอดปิดหน้าโกดัง ตอนนี้ก็ต้องรอรถโล่งๆก่อน ไม่มีแล้วนะ โล่งแล้วมั้ย ครับ โยกหน้าไปแล้วนะครับ โยกหน้าไปแล้วนะครับ ผมจะถือโทรศัพท์ถ่ายนะครับ ไม่มีไม้กิมบอลนะวันนี้ เดินหน้าไปไกลเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มีพี่เขาเอารถออกตรงนี้ออกให้นะครับ ถอยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกอีกคันหนึ่ง ให้รถเข้าไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเขารถออกอีกคันหนึ่ง ให้รถเข้าไปก่อนนะครับ รถวิ่งได้จะได้ไม่กีดขวาง เดี๋ยวรถกระบะอีกคันหนึ่งเอาออกให้นะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงพับช่วงนี้นะฮะ ช่วงมุมตึกเนี่ย แล้วหัวมันจะเหวี่ยงมาถึงตรงนี้พอดีก็จะค่อนข้างยากนิดนึง มีรถมาอีกคันหนึ่งไปเลยพี่โป้งนะครับ ตัวนี้ประสบการณ์ของแกก็ประมาณเทรลเลอร์ก็ประมาณปี หน่อยๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเจ้าโป้งเป็นน้องข้างบ้านนะครับ เอามาหัด ตัวแม่ลูก เอามาหัดแม่ลูก แล้วก็ ตัวนี้ต้องพับเยอะๆนะ เพราะว่า เดี๋ยวหางมันไม่ได้เนาะพ้นแล้วพ้นแล้ว พ้นแล้วพ้นแล้ว เอาใหม่นะครับ จัดทรงใหม่ ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปยืนด้านหน้ารถเดี๋ยวนะ นั่นนะครับรูนั่นนะ รูตรงกำแพงเล็กๆตรงนั้นนะครับ ทำไม ก็ ตัวนี้ก็เป็น Isuzu GXZ 360นะครับตัวนี้ซื้อมาพร้อมหัว พร้อมหางเลยนะครับ ที่เราติดสติทอนนี่ก็จะเป็น ประกอบการนะตัวนี้ก็สเกิร์ตก็เป็นสเกิร์ตรีไซเคิลนะครับผมเอา อันที่แตกในลานไปเชื่อมทำสีใหม่ นะครับประมาณ 1,500 ตัวนี้ เข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้วนะครับชิดไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวกำลังคืนหัวตอนนี้ต้องรีบคืนหัวให้แบบ เต็มที่นะครับดูได้พี่โป้งจะโยกใหม่ไหมนะ จะโยกใหม่ไหม ต้องโยกใหม่นะครับ พื้นที่ข้างหน้านี่เป็นคนละบริษัทนะห้ามเข้าไปนะ เขาว่านะครับเคยเข้าไปทีหนึ่งละ ที่ยอดเคยเข้าไปแล้วมั้งหรือใครนั่นแหละเพราะว่า ตอนนี้ก็ตั้งลำตรงก็ถอยตรงเลยเข้าโกดัง อ๋อ ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากเหมือนกันนะกับรถจอดนะครับจริงๆแล้ว อาจพื้นที่เหมือนจะกว้างนะครับแต่ว่ารถจอดก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ถือว่าปรุงโชคดีนะครับวันนั้นผมเจอ 3-4 คันจอดตรงเนี้ย พอละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับพามาดูเจ้า Isuzu 360 จากบังคับพวงมาลัยจากเสี่ยโป้งตะอีนครนะครับจาก ถ้าพูดจริงๆก็จะเป็นเด็กปั้นนะเนาะแต่ว่า ก็ดันๆกันไปนะฮะช่วยๆกันไป โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสุริยาพันทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ